มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฉุดไม่อยู่แล้วค่ะ โควิดวันนี้นะคะ ยอดพุ่ง หกพันแปดสิบเจ็ด ราย เสียชีวิต หกสิบเอ็ด รายค่ะ สบคนะคะ เผยสถานการณ์โควิดวันนี้สุดเศร้านะคะ เสียชีวิตเพิ่ม หกสิบเอ็ด ราย ผู้ป่วยใหม่พุ่งถึง หกพันแปดสิบเจ็ด รายนะคะ ยอดติดเชื้อสะสมระลอกเมษายน สองแสนสี่หมื่นสองพันห้าสิบแปด ราย รอแถลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่ สอง กรกฎาคม หกสิบสี่ นะคะ ศูนย์บริหารสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า หรือว่าสบค รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประจำวัน ระบุว่าเบื้องต้นนะคะ มีผู้ป่วยใหม่ หกพันแปดสิบเจ็ด ราย จำแนกเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ รายนะคะ ติดเชื้อในเรือนจำหรือที่ต้องขัง สองร้อยเจ็ด รายค่ะ หายป่วยกลับบ้านแล้วนะคะ สามพันหกร้อยสามสิบแปด ราย หายป่วยสะสม หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบสี่ ราย ยอดผู้ป่วยสะสมระลอกเดือนเมษายนนะคะ จำนวนทั้งสิ้น สองแสนสี่หมื่นสองพันห้าสิบแปด ราย เสียชีวิตวันนี้นะคะ เพิ่มอีก หกสิบเอ็ด ราย ทั้งนี้สบคจะแถลงรายละเอียดให้ทราบอีกครั้ง ในเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ